ามรุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปีค่ะ รอบชิงชนะเลิศนะคะ คือทีมโรงเรียนบ้านปากดุกค่ะ
ครับครับผม
ฝึกซ้อมโดยนาย Jakrapong Sripakaew ศรีภาแก้วค่ะ และอำนวยการฝึกซ้อมโดยผอ.นิรศักดิ์นารีค่ะ
ครับผมอ่านะครับก็ทีมที่อายุ สิบแปด ปีที่ไม่ได้ผ่านเข้ารอบนะครับอยู่ร่วมเชียร์ร่วมเป็นกำลังใจให้น้องๆก่อนนะครับครับผมครับ
ขึ้นสู่คอคชาเอราวัณทหารแห่โหสนันวันไหวขยายยกโยธา พาไทยลอยฟ้ามาลายพโย มา
บัวลอยเจ้าเพื่อนยากทำไมจากข้าเร็วเกินไป บัวลอยไปอยู่ที่ไหนเคยรู้บ้างไหมโลกคิดคำหนึ่งถึงบัวลอย บัวลอยเขาเป็นชายหนุ่มตาเลลังมุมเดอเดอดาดา รูปร่างแม่ไม่โซภาจิตใจล้ำฟ้าดังสมยาบัวลอยเป็นเพื่อนคุยยามเพื่อนว่าเว เป็นพ่อครัวยามเพื่อนหิวโหยเป็นหมอใหญ่ยามเพื่อนโอดโอยหายุกยามารักษาบรรเทา บัวลอยถึงวัยเกณฑ์ทหารพิกลพิการยังดีหนึ่งประเภทสองอาสารับใช้ชาติพี่น้องหัวใจคับพองกล้าหาญอดทนเป็นคนหนักเอาเบาสู้ อุตสาห์มานะทอมตนช่วยเหลือเพื่อนๆทุกคนรวมแต่ทุกข์สุขไม่สนใจ บัวลอยเจ้าเพื่อนยากทำไมจากข้าเร็วเกินไป บัวลอยไปอยู่ที่ไหนเคยรู้บ้างไหมโลกคิดคำหนึ่งถึงบัวลอย
หิวต้องตอนละแขนอยู่แปรปลายหิวต้องตอนละแขนอยู่แปรปลายลมปันสีน้อยในพัดใบตองหิว ตองหิว ตองหิว ว่านั่นเด้อว่านั่นเด้อละเจ้าผู้เพ่งสีสิวแพงสีซอยอายอยากรวมผู้สายน้อยสายเน้นผู้แก้มเป็นเบนเป็นเบนเป็นเบนเส้นดีคิงบางเอ่ยกันในรวมเพ่นเป็นแสนสื่อนี่หมื่นทวีแสนสื่อนี่หมื่นทวีคนเทตีจังพี่มีลาสีสไลเออ